สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษ World Wide with English วันนี้ดิฉันเสาวภาคกัลยาณมิตรจากภาควิชาภาษาอังกฤษ คณะมนุษยศาสตร์มารับหน้าที่ดำเนินรายการเช่นเคยค่ะ เมื่อวันพุธที่แล้วก็ได้เล่าเอ่อเรื่องปรัมปรานะคะ เกี่ยวกับที่มาของชื่อวันทั้ง เจ็ด วันในภาษาอังกฤษนะคะ ก็ได้เล่าไปว่าเอ่อชื่อวันตั้งแต่ Sunday นะคะ จนถึง Saturday เนี่ยนะคะ ก็ได้รับอิทธิพลของเอ่ออารยธรรมของชาวนอร์สนะคะ หรือว่าชาวเอ่อสแกนดิเนเวียนนะคะเอ่อยกเว้นวันวันเสาร์นะคะ Saturday นี้ได้รับอิทธิพลของโรมันนะคะ วันนี้ก็ต่อเนื่องจากคราวที่แล้วนะคะ จะขอมาพูดถึงเรื่องเออที่มาของชื่อเดือนในภาษาอังกฤษค่ะ เพราะฉะนั้นหัวข้อที่นำมาพูดคุยเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องของ origin of the names of the months in English นะคะ ที่มาของชื่อเดือนในภาษาอังกฤษค่ะ เอ่อมาทบทวนชื่อเดือนกันสักนิดหนึ่งนะคะเอ่อสิบสอง เดือนนะคะเอ่อทุกท่านรู้จักกันดีนะคะว่าเอ่อภาษาอังกฤษเนี่ยใช้ว่ายังไงกันบ้างนะคะ เดือนมกราคมก็ January นะคะ เดือนกุมภาพันธ์ February เดือนมีนาคมก็ March เดือนเมษายนก็ April เดือนพฤษภาคมก็ May นะคะ เดือนมิถุนายนก็ June นะคะ เดือนกรกฎาคม July เดือนสิงหาคม August เดือนกันยายน September เดือนตุลาคม October เดือนพฤศจิกายน November แล้วก็เดือนธันวาคม December นะคะ ทีนี้ท่านผู้ฟังเคยสงสัยไหมคะว่าเอ่อชื่อเดือนทั้ง สิบสอง เดือนเนี่ยมาจากไหนนะคะเอ่อชื่อเดือนทั้ง สิบสอง เดือนเนี่ยนะคะจาก January จนไปถึงเอ่อ August นะคะก็เอ่อมีที่มาจากเอ่อชื่อของเทพเจ้าบ้างนะคะหรือว่าชื่อของกษัตริย์แล้วก็นักรบนะคะของโรมันนะคะ ส่วนเดือนที่เอ่อเดือนกันยายนนะคะ September ไปจนถึงเดือนธันวาคม December นะคะ อันนี้เป็นการเรียกเดือนตามลำดับที่นะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะคะเอ่อเดือน January นะคะ เดือนมกราคมนะคะ ก็ได้ชื่อมาจากเอ่อเทพเจ้าเอ่อ Janus นะคะ เทพเจ้า Janus นี่เป็นเทพเจ้าเอ่อของชาวโรมันนะคะเอ่อเทพเจ้าองค์นี้นี่มีใบหน้าอยู่เอ่อสองใบหน้านะคะเด้านหนึ่งเนี่ยมองไปสู่อนาคตนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็มองย้อนหลังสู่อดีตนะคะ ท่านยังเป็นเทพเจ้าแห่งทวารนะคะ หรือว่าประตูนะคะ the god of doors นะคะ แล้วก็ยังเป็น the god of beginnings and transitions นะคะ เป็นเทพเจ้าของการเริ่มต้นแล้วก็การเปลี่ยนผ่านนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นที่มาของเอ่อชื่อเดือนมกราคมนะคะ จริงๆเดือนมกราคมเนี่ยตั้งแต่ยุคก่อนก่อนคริสตกาลนะคะ เดือนนี้ยังไม่มีนะคะ ตามปฏิทินตะวันตกที่เราใช้กันทุกวันนี้ทั้ง สิบสอง เดือนเนี่ยนะคะ เราเชื่อกันว่า ถูกสร้างขึ้นนะคะ โดยกษัตริย์องค์แรกของโรม กรุงโรมนะคะ ย้อนไปนะคะ ประมาณ เจ็ดร้อย ปีก่อนคริสตกาลนะคะ กษัตริย์องค์นั้นก็มีนามว่าโรมิลุสนะคะ ก็ได้ประดิษฐ์ปฏิทินนี้ขึ้นมา แต่ว่ายังมีแค่ สิบ เดือนนะคะ โดยที่เดือนแรกเนี่ยไม่ใช่ January นะคะ เดือนแรกจะเป็นเดือน March แทนนะคะ ก็จะไล่เรียงไปนะคะ จนถึง เดือนที่ สิบ นะคะ ซึ่งเป็น December ในสมัยนั้นนะคะ แล้วก็จนกระทั่งมาสู่กษัตริย์องค์ที่สองค่ะนะคะ กษัตริย์นูมานะคะ ก็ได้เพิ่มเดือน January นะคะ แล้วก็เดือน February นะคะ เข้าไปนะคะตอนนั้นเนี่ยเดือนมีนาคมเนี่ยนับเป็นเดือนที่หนึ่งนะคะ เป็นฤดูที่ ดอกไม้เริ่มผลิดอกนะคะ ผลิดอกต้นไม้ผลิดอกออกผลนะคะ แล้วก็ไล่เรียงไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงหน้าหนาวเนี่ยไม่เรียกชื่อเดือนนะคะ ก็ข้ามไปเลยนะคะ ถือว่าเป็นช่วง dead winter นะคะ เป็นฤดูหนาวที่ เอ่อ dead ปกติแปลว่าตายอะนะคะ ก็คือเป็นช่วงที่ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นอะนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่หนาวเหน็บนะคะ ไม่มีการเรียกชื่อเดือนในตอนนั้นนะคะ ก็จนกระทั่งมาถึงกษัตริย์นูมานะคะ พอมพิลิอุสเนี่ยนะคะ ก็กษัตริย์องค์ที่สองก็ได้เพิ่ม January เข้าไปนะคะ ต่อท้ายจากเดือน December นะคะ แล้วก็ตามด้วย February นะคะ ต่อต่อจาก January นะคะ ก็ใช้เรียกชื่อฤดูตอนช่วงหนาวนะคะ ถัดมานะคะ เดือน February นะคะ ก็เมื่อกี้ได้เกริ่นๆไปแล้วนะคะ ก็ถูกเพิ่มเข้ามานะคะ โดยกษัตริย์นูมานะคะ February นี่ได้ชื่อมาจากไหนนะคะ ก็มาจากชื่อ เทศกาลนะคะ ชำระล้างนะคะ เรียกว่า Festival of Purification นะคะ หรือจะเรียกว่า Festival of Washing นะคะ ก็ได้นะคะ เป็น เป็นการชำระล้างในช่วงที่ก่อนเข้าจะ ก่อนจะเข้าสู่ฤดูสปริงนะคะ หรือ หรือฤดูใบไม้ผลินะคะ ก็ดั้งเดิมเราเรียกเทศกาลนี้นะคะ เป็น ภาษาของภาษาละตินนะคะว่า Februar นะคะ ก็จึงเป็นที่มาของ February นะคะ ซึ่งเทศกาลนี้นะคะก็เฉลิมฉลองกันในยุคโรมันตอนนั้นก็ในวันที่ สิบห้า นะคะ กลางเดือนของของเดือน February นั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะคือเดือน March นะคะ มีนาคมนะคะ ก็อย่างที่ได้บอกไปดั้งเดิมเนี่ย March เนี่ยเป็นเดือนที่หนึ่งนะคะของปีปฏิทินในยุคโรมันนะคะก่อนคริสตกาลนะคะ ชื่อ March เนี่ยนะคะได้มาจาก เทพเจ้าแห่งสงครามนะคะ ก็คือเทพเจ้า Mars นะคะ เอ่อทำไมถึงตั้งชื่อตามเทพเจ้าแห่งสงครามนะคะ เดือนมีนาเนี่ยพ้นจากหน้าหนาวมานะคะ ก็ท้องฟ้าเริ่มเปิดนะคะ แล้วก็มีต้นไม้ใบหญ้าผลิเริ่มผลิดอกออกผลอย่างที่ได้ว่าไปนะคะ เพราะนั้นก็เริ่มมีการเคลื่อนขบวนทัพนะคะ กันในช่วงนั้นนะคะ ก็เป็นที่มาของของการใช้ชื่อเดือนนี้นะคะ ตามเทพเจ้าแห่งสงครามค่ะนะคะ ถัดมาก็ April นะคะ เดือนเมษายนนะคะ เดือนเมษายนเนี่ยออดอกไม้ออกจริงจังแล้วนะคะ แล้วก็ เรียกว่าอะไรผลิบานนะคะ ก็จึงนำคำละตินนะคะ ก็คือนะคะ aperi นะคะ ซึ่งแปลว่า to open นะคะ ก็คือเปิด หมายถึงอดอกไม้เนี่ยแหละค่ะ มันบานออกนะคะ the opening buds นะคะ ก็คือพวกหน่อต่างๆเนี่ยนะคะ มันก็งอกเป็นต้นไม้ดอกไม้ออกมานะคะ ก็เป็นที่มาค่ะของของเดือน April นะคะ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้นะคะ ฤดูใบไม้ผลินะคะ ก็จะเริ่มเนี่ยนะคะกลางเดือนมีนานะคะ แล้วก็เข้าสู่เดือนพฤษภา ซึ่งเป็นช่วงที่ ต้นดอกไม้ต่างๆนะคะบานเต็มที่นั่นเองนะคะ อย่างเทศกาล cherry blossom อะไรเงี้ยนะคะ ดอกซากุระก็บานเต็มที่นะคะในช่วงเดือนเดือนเมษานี่เองนะคะ ถัดมานะคะก็คือเดือนพฤษภาคมนะคะเอ่อ May นะคะ May นะคะอันนี้ก็ มีสองทฤษฎีนะคะ บางทฤษฎีก็ว่าตั้งชื่อตามเทพเจ้ากรีกนะคะ ก็คือเทพเจ้านะคะ Maia นะคะ M A I A นะคะ Maia นะคะ ซึ่ง โทษนะคะเทพีเมยานะคะเทพีเมยาเนี่ยเป็นเทพีตามอารยธรรมหรือตามเทวตำนานของกรีกนะคะ เชื่อกันว่าเป็นลูกของแอตลาสนะคะแอตลาสที่เป็นเทพเจ้าที่แบกโลกนะคะแล้วก็เป็นแม่ของนะคะของเฮอร์มิสนะคะ ซึ่งเรียกว่าเป็น messenger นะคะของบรรดา god ทั้งปวงนะคะ เป็นผู้มีหน้าที่เรียกว่าอะไรคะส่งข่าวสารนะคะนะคะ ชื่อของเทพีเมย่านะคะก็เป็นรากศัพท์นะคะเป็นที่มาของคำว่า mother นะคะ อีกทฤษฎีหนึ่งนะคะก็ว่าเมยเนี่ยนะคะเมเนี่ยเดือนพฤษภาคมนะคะ ไปสอดคล้องกับชื่อของเทพีนะคะตามเทวตำนานของโรมันนะคะชื่อว่าเมย่าเหมือนกันนะคะแต่ว่าเป็นคนละองค์กันนะคะของ เทพีของกรีกกับเทพีของโรมันนะคะชื่อสอดคล้องกันเฉยๆนะคะ สำหรับเทพีเมย่านะคะตามอารยธรรม เทวตำนานของโรมันเนี่ยก็คือ a goddess of fertility and spring นะคะ เป็นเทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์นะคะแล้วก็เป็นเทพีเทพีแห่งฤดูใบไม้ผลินั่นเองนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีไหนนะคะล้วนแล้วแต่ เป็นเรื่องที่พูดถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะ เหมือน mother นะคะเหมือนแม่นะคะเหมือน nurse เหมือนพยาบาลนะคะแล้วก็ เหมือนฤดูใบไม้ผลินะคะก็เป็นที่มาของ ชื่อเดือนเมษนะคะพฤษภาคมนะคะ ทีนี้เรามาดู กันต่อนะคะถึงเดือนมิถุนายนบ้างนะคะ June นะคะมาจากไหนนะคะ June นี่ตั้งตามเทพีจูโน่นะคะเป็นเทพีตามเทวตำนานโรมันนะคะ ซึ่งเทพีจูโน่เนี่ยก็ถือว่าเป็น goddess of marriage นะคะ and childbirth นะคะ เป็นเทพีแห่งการแต่งงานนะคะแล้วก็การให้กำเนิดบุตรนะคะเพราะว่าเทพีจูโน่เองเนี่ยเป็น queen นะคะเป็นราชินีของ King of Gods นะคะก็คือ God องค์นั้นก็คือจูปิเตอร์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นเจ้าแห่งเทพเจ้าทั้งปวงนะคะ ทีนี้นะคะก็เกี่ยวโยงกับเรื่องของเอ่อการแต่งงานนะคะในวัฒนธรรมของตะวันตกนะคะคนก็มักจะนิยมแต่งงานกันในเดือน June นะคะเพราะว่าถือเป็นเดือนเอ่อที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะถือว่าได้ blessing นะคะคำอวยพรจาก เทพีจูโน่นะซึ่งเป็นเทพีแห่ง marriage นะคะแล้วก็ childbirth นะคะ เพราะฉะนั้นในช่วง June เนี่ยคนก็นิยมแต่งงานกันในช่วงนี้นะคะ เดือนถัดมาก็คือเดือน July นะคะเดือนกรกฎาคมนะคะ ทีนี้จะไม่ได้เป็นเรื่องของการตั้งชื่อเดือนตาม God หรือ Goddess แล้วนะคะ ชื่อเดือนนี้นะคะดั้งเดิมเนี่ยจริงๆมันคือเดือนที่ห้านะคะ ในปีปฏิทิน สมัยโบราณนะคะ เพราะฉะนั้นสมัยก่อนเนี่ยไม่มีเดือน July ค่ะ เป็นเดือนที่ห้านะคะ ก็คือ Quintilis นะคะ Q U I N T I L I S นะคะ Quint ตรงนี้ให้ความหมายว่า five นะคะ ก็คือ the fifth month นะคะ เป็นเดือนที่ห้าในปีปฏิทินของสมัยโบราณนะคะ ก่อนคริสตกาลนะคะ ทีนี้พอถึงยุคของจูเลียสซีซ่านะคะ เป็นรัฐบุรุษนะคะ แล้วก็นักเผด็จการนะคะ ของกรุงโรมนะคะ ซึ่งประมาณราวๆสัก สี่สิบห้าสิบ ปีก่อนคริสตกาลนะคะ ก็ได้มีการเปลี่ยนนะคะ การ เรียกชื่อเดือนนะคะ จาก Quintilis เนี่ยมาเป็นชื่อของตนเองนะคะ จาก Julius ก็เป็น July นะคะ เพราะนั้นก็ อาจจะเป็นเพราะว่าการเรียกเดือนโดยไม่มีชื่อเหมือนเดือนอื่นๆ มันก็น่าเบื่อนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นการเรียกว่าแผ่ขยายอำนาจของตนเองด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น July มาจากชื่อของ Julius นะคะ จาก statesman นะคะ รัฐบุรุษนะคะ หรือนักเผด็จการ dictator นะคะ Julius Caesar ค่ะนะคะ เรายังคงเห็นรากศัพท์ quint ในปัจจุบันนะคะ อย่างเช่น quintuplet นะคะ ก็คือแฝดห้านั่นเองนะคะ เดือนถัดมาก็คือเดือนสิงหาคมนะคะ August นะคะ ดั้งเดิมก็เป็นเดือนที่หกค่ะนะคะ เดือนที่หกก็สมัยก่อนก็เรียก Sextilis นะคะ S E X T I L I S นะคะ Sextilis นะคะ ตรงนี้ก็ อาจจะฟังดูน่าเบื่อใช่ไหมคะ นับเดือนที่ห้าที่หก เดือนเจ็ด เดือนแปด ไปเรื่อยๆนะคะ ก็พอถึงการปกครองของจักรพรรดินะคะ ออกัสตัสนะคะ ก็เป็นที่มานะคะของเดือน August นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เดือนเดือน July กับเดือน August ก็เป็นไปตามชื่อของผู้ปกครองนะคะ รากศัพท์นะคะของ Sextilis เนี่ยนะคะ เราก็เห็นอย่างเช่นในคำว่า sextuplet นะคะ ก็คือแฝดหกนะคะ เดือนถัดมาคือเดือนกันยายนค่ะนะคะ เดือนกันยาตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยยังคงเหมือนเดิมตั้งแต่สมัยแรกเริ่มนะคะ ก่อนคริสตกาลนะคะ ก็คือนับเป็นเดือนที่เท่าไหร่นะคะเอ่อ September เนี่ยรากศัพท์คือ sept นะคะ S E P T sept ตรงนี้แปลว่าเจ็ดนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อันนี้คือเดือนที่เจ็ดในปีปฏิทินโบราณนะคะ ก็ยังคงใช้ถึงปัจจุบันนะคะ แต่เนื่องจากว่ามีการเพิ่มเอ่อ January กับ February นะคะในช่วงต่อมาเนี่ยจากเดือนเจ็ดเนี่ย September ก็เลยขยับมาเป็นเดือนเก้าในปัจจุบัน แต่ยังคงใช้ชื่อว่าเป็นเดือนเจ็ดเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเอ่อเรียกว่าแปลกๆนิดนึงนะคะ ชื่อเดือนเป็นเดือนเจ็ดนะคะ ตามปฏิทินโบราณนะคะ แต่ว่า การนับเดือนในปัจจุบันจะเป็นเดือน เก้า เพราะว่ามีการนับเดือน January เป็นเดือนที่หนึ่งนะคะ สมัยจักรพรรดิจูเลียสซีซ่านะคะ นับเอา January เป็นเดือนที่หนึ่ง February เดือนที่สองนะคะ ก็ไล่เรียงกันมานะคะ คำหน่วยคำ sept นะคะ ก็ยังมีเห็นนะคะในคำศัพท์อื่นๆ อย่างเช่นว่า septet นะคะ septet นี่ก็หมายถึง กลุ่มนะคะ กลุ่มนักดนตรีนะคะที่มีสมาชิกด้วยกัน เจ็ด คนนั่นเองนะคะ เดือน October บ้างนะคะ เดือนตุลาคมนะคะ โอ ซี ที เนี่ยนะคะ oct นะคะ หรือ octa เนี่ยหมายถึง แปด นะคะ เพราะฉะนั้นนี้ก็เดือนลำดับที่ แปด ยังคงใช้ตามปฏิทินโบราณนะคะ เรียกว่าเดือน แปด แต่ปัจจุบันก็นับเป็นเดือนที่ สิบ นะคะ คำศัพท์ในปัจจุบันนะคะที่มีรากศัพท์ แปด อยู่ก็อย่างเช่นนะคะ octagon นะคะ octagon นะคะ ก็คือรูปทรงแปดเหลี่ยมนะคะ เดือนถัดมาคือ November นะคะ เดือนพฤศจิกายนนะคะ November เนี่ยมาจาก Nov นะคะ ที่หมายถึง nine นะคะ ลำดับที่ เก้า ค่ะนะคะ ด้วยเหตุผลเดียวกันค่ะนะคะ เป็นเดือนที่ เก้า ในในโบราณนะคะ แต่เป็นเดือนที่ สิบเอ็ด ในในปัจจุบันนะคะ สุดท้ายนะคะ December นะคะ December เนี่ย ถ้าเราเห็น D E C ก็อาจจะนึกถึงคำว่า decade ก็ได้นะคะ D E C A D E decade ที่แปลว่าทศวรรษนะคะ ทศวรรษก็แปลว่า สิบ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย December ตามตามความหมายในชื่อของมันเลยก็หมายถึง the tenth month นะคะ เดือนที่ สิบ ในปีปฏิทินนะคะ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่มาที่ไปนะคะก็คือว่า เดือนเอ่อ January นะคะ จนถึงเดือนเอ่อ June นะคะ ก็เป็นไปตามเอ่อชื่อนะคะของเอ่อ God แล้วก็ Goddess นะคะ ของอารยธรรมหรือว่าเทวตำนานเอ่อโรมันนะคะ ส่วน July กับ August นี่ก็เป็นไปตามชื่อของผู้ปกครองประเทศนะคะ ก็คือ Julius Caesar แล้วก็ จักรพรรดินะคะโรมันนะคะ Augustus นะคะ ส่วนเดือนกันยายนนะคะ September นะคะ October ตุลาคมนะคะ November พฤศจิกายน แล้วก็ December ธันวาคม อันนี้เป็นการเรียงเลขนะคะ เดือนเดือนเดือน เจ็ด เดือน แปด เดือน เก้า เดือน สิบ นะคะ ในปีปฏิทินโบราณดั้งเดิมนะคะ เอ่อ กษัตริย์นูนูนาเนี่ยนะคะได้เติมเดือน January กับ February เข้าไปใช่ไหมคะ ในราวประมาณ หกร้อย ปีก่อนคริสตกาลนะคะ แต่ว่าตอนนั้นยังยังนูมาโทษนะคะ กษัตริย์นูมาเนี่ยได้เติมเข้าไปนะคะ ตอนนั้นก็ยังอยู่ในช่วงท้ายของปฏิทินนะคะ แต่พอสมัยถึงถึงสมัยของ นักรบจูเลียสซีซ่าเนี่ยนะคะ ท่านก็ได้เปลี่ยนเอา January เป็นเดือนที่หนึ่งนะคะ ไม่ใช่ March เป็นเดือนที่หนึ่งนะคะ เพราะนั้นเนี่ยเรียกว่าปฏิทินในปัจจุบันเนี่ยนะคะ จะเป็นไปตามที่จูเลียสซีซ่าได้ทำไว้นะคะ บุคคลที่นำเอาปฏิทินของจูเลียสซีซ่ามาใช้นะคะ ก็คือพระสันตะปาปาเกรกอรีนะคะที่ สิบสาม นะคะ แห่งกรุงโรมนะคะ ก็เป็นที่มาของปฏิทินที่ใช้ในปัจจุบันนะคะ พระองค์ท่านได้นำเข้ามาใช้เนี่ยในปีคศหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสองนะคะ เราก็จะเรียกว่าปฏิทินแบบนี้ The Gregorian Calendar นะคะ ซึ่งเป็นปฏิทินแนวสุริยะนะคะ Solar Calendar ก็คือนับนับการหมุนเวียนของเดือนนะคะ ไปตามระบบสุริยะจักรวาลนะคะ ก็คือ หนึ่ง ปีมี สิบสอง เดือนนะคะ สามร้อยหกสิบห้า วันเศษๆนะคะ นี่ก็เป็นที่มาที่ไปนะคะของชื่อเดือนทั้ง สิบสอง เดือนนะคะ ในปีปฏิทินนะคะของชาวตะวันตกในปัจจุบันค่ะ ก็นะคะหวังว่าท่านผู้ฟังคงได้ฟังเพลินๆนะคะถึง เรื่องราวที่เป็น background นะคะของของเดือนต่างๆนะคะ เอาละค่ะวันนี้รายการนะคะก็เวลาหมดลงแล้วนะคะ โอกาสหน้า ก็จะเอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะมาเล่าสู่กันฟังนะคะที่ ฟังเพลินๆฟังสนุกๆและได้ความรู้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษไปด้วยค่ะ วันนี้ดิฉันเสาวภาคกัลยาณมิตรจากภาควิชาภาษาอังกฤษขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ